สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้ก็มีเรื่องสำคัญนะครับ จะมาเตือนภัยเกี่ยวกับพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับ ซึ่งหลายคนอาจจะคิดว่าเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์มันเป็นเรื่องเก่าไปแล้วนะครับ เนื่องจากว่ามีการเตือนภัยตลอดเวลา เนื่องจากว่ามีการออกข่าวอยู่ตลอดเวลานะครับทำให้เราคิดว่ามันไม่สามารถที่จะทำอะไรเราได้นะครับ แต่อย่าลืมนะครับว่าพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์มีข้อมูลส่วนตัวของเราครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลชื่อที่อยู่ข้อมูลทางธนาคารบัตรเครดิตบัตรกดเงินสดต่างๆ และที่สำคัญนะครับ พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ทำงานเป็นขบวนการ นี่แหละครับเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้หลายๆ คนตกเป็นเหยื่อของพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ครับ มีผู้เสียหายเคสหนึ่งได้โทรมาปรึกษากับทางเพื่อนตำรวจครับ ผมเลยได้ขออนุญาตกับทางผู้เสียหาย ขออนุญาตบันทึกคลิปการสนทนาไว้ เพื่อจะได้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ แล้วก็เป็นการเตือนภัยพี่น้องประชาชน จะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อของพวกมิจฉาชีพนะครับ เดี๋ยวเราไปชมคลิปพร้อมๆกันเลยครับ
เค ที ซี พาว แล้วทีนี้มันมีการกดเงินออกมาใช้แล้ว
อ่า
เป็นวงเงินหกหมื่นห้าพันบาท
อ่าทาง <coughs> ทางทางเจ้าที่ธนาคารโทรมาบอกว่าอ่าเราเราได้ไปกดเงินแบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เราได้ไปกดเงินอ่าเป็นจำนวนเงินหกหมื่นบาท
หกหมื่นห้าพันบาท
ครับ แล้วทีนี้ก็บอกว่าเป็นชื่อเราเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ชื่อเราชื่อจุฑามาศ
ทีนี้ อ่าแล้วเราเราไม่เคยทำธุรกรรมเนาะแบบนี้เลย
เคยทำค่ะ เคยทำแต่ทำที่ อ่า ที่ตัวเองที่จังหวัดตัวเองอำเภอตัวเอง
เคยทำหมายถึงว่าเคยทำบัตรบัตรเครดิตเหรอครับ
ยื่นทำ บัตรกดเงินสดค่ะเป็นเครดิตนี่แหละ
แล้วเราปิดหรือยัง
แต่ว่าวงวงเงินไม่ถึงหกหมื่นห้านะคะ
อ๋อ วงเงินไม่ถึง
เข้าอนุมัติมา
แล้วแล้วเคยกดเงินใช้ไหมครับ เคยกดเงินมาใช้เงินอะไรไหม
กดผ่านแอปพลิเคชันตัวเอง
ก็ตอนอ่าปัจจุบันนี้ก็ยังใช้อยู่ถูกไหมครับ
ก็ยังใช้อยู่ค่ะ
อ๋ออ้าว
แต่ว่าหมายถึงว่าตอนนี้ปิดไปหมดหมายถึง
หมายถึงว่า
มันยังมีวงเงินอยู่ แต่เราเราไม่ได้เอาเงินมาใช้
ในบัตรนี้มีวงมีวงเงินอยู่แต่ว่าเราเราปิดไปแล้วถูกไหมครับ
ตอนเนี้ย
เราได้ปิดไปเราไปแจ้งธนาคารปิดหรือยัง
ยังไม่แจ้งปิดค่ะ ยังยังใช้ไว้เป็นสำรองอะนะแต่ว่า เงินยังไม่ได้เอาออกมาใช้
คือบัตรนี้เรายังถือไว้อยู่ แต่ว่าเราไม่เคยไม่เคยกดเงินมาใช้เนาะ
ใช่ค่ะ
มันก็ไม่มีการเคลื่อนไหวของทางการเงิน แต่ว่าทีนี้มีทางธนาคารธนาคารนี่คือแบงก์เดียวกันเลยถูกไหมครับ
ใช่ แบงก์กรุงไทยใช่ค่ะ
แล้วแล้วไอ้บัตรกดเงินสดก็เป็นของธนาคารกรุงไทยเหมือนกัน
ใช่
อ๋อเขาก็โทรมาแจ้งเขาโทรมาแจ้งประมาณไหนครับว่าเรามีการกดเงินไปใช้แบบนี้เหรอครับ
ใช่ค่ะเขาบอกว่ามีการเปิดใช้ วัน วันที่สี่เดือนพฤษภาแล้วทีนี้มี เปิดใช้อันนั้นเปิดใช้แล้วทีนี้มีการกดเงินออกมาใช้ อีกวันหนึ่ง ค่ะเดือนมิถุนา บอกว่าถูกใช้ ถูกเงินใช้ที่ห้างโรบินสันเป็นจำนวนเงินหกหมื่นห้าพันบาท
ซึ่งเราไม่ได้ใช้อะเนาะ
ใช่ค่ะที่ เราไม่ได้เอาออกมาใช้
แล้วแล้วทีนี้
แล้วก็ไม่มีการ
อ่ะ
แจ้งเตือนมาทางข้อความตรงนี้นะ
อ่าครับแล้วทีนี้เขาบอกอะไรเราอีกครับเขาให้เราทำอะไรอีก
เขาบอกให้หนูไป แจ้งความแล้วก็ส่งเอกสารไปที่ธนาคารกรุงไทย สำนักงานใหญ่
แค่นี้แหละครับ
ใช่ค่ะแล้วเขาเขาก็ต่อเบอร์ให้หนูไป แจ้งความที่ อ่าสภอะไรนะสภ
อ๋อ
ลาดกระบังศรีราชา
อ่าคือก็คือตอนนี้คือโอนสายให้เราคุยกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วแล้วหนูคุยหรือยัง
คุยแล้วแต่ว่า
แล้ว แล้ว
หนูเอะเอะใจก็เลยแบบ
ก็เลยตัดสาย
ตัดสาย
อ๋อ
ค่ะก็เลยแบบว่า
นั่งลงนั่งก็นั่ง
อ๋อเดี๋ยวหนูไปแจ้งความที่สภ.อุทุมพรเอง
นั่ง อ๋ออ่า
ให้เขาส่งเรื่องไปนู่น
อ่าใช่ใช่ลักษณะแบบนี้มันก็จะเป็นพวกมิจฉาชีพแหละ คือคือคือทางธนาคารเขาไม่มีนโยบายหรอกครับเขาไม่มีนโยบายที่จะโทรมาตามเราแบบนี้หรอกส่วนมากถ้าอย่างเช่นอ่าถ้าเกิดว่าเรากดบัตรเนาะ
ใช่ไหมคะ
เราเราเรากดเงินกดเงินแล้วเราเอามาใช้แล้วเราไม่เคยจ่ายเลยแบบนี้ครับมันก็จะมีเอกสารมาที่บ้านก่อนเป็นของธนาคารกรุงไทยเขาจะส่งมาที่บ้าน
ใช่ค่ะ
ว่าเรามีการค้างชำระ อ่าวงเงินจำนวนเท่าเท่าเท่านี้ให้เราไปจ่ายอะไรแบบนี้ครับเราก็จะมีเราก็จะมีเอกสารตัวนั้นไปจ่ายตังค์หรือว่าไปติดต่อที่ธนาธนาคารอะไรแบบเนี้ย
อืม
แต่ถ้าเราไม่ได้ไปจ่ายเลยแล้วแบบว่าจนกระทั่งธนาคารเขาฟ้องมันก็จะมีหมายเรียกมาที่เอ่อหมายหมายศาลมาที่บ้านเรา แต่ถ้าแต่แต่ถ้ามีการโทรมาแบบนี้อ้างว่าเป็นธนาคารแล้วก็ให้โอนสายไปให้คุยกับเจ้าที่ตำรวจถูกไหมครับ
ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ
อ่าแล้วก็อ้างว่าอยู่สภนั้นสภนี้ให้เราเข้าไปหาหรือถ้าเราไปไม่ได้ก็ให้เรา add ไลน์คุยไลน์อะไรแบบเนี้ยสุดท้ายมันก็จะจบโดยที่การให้เราโอนเงินไปไปไปให้มันอยู่แล้วอันนี้เป็นมิจฉาชีพอยู่แล้วล่ะก็คืออยู่เฉยๆไว้ครับเราก็ไม่ต้องไปสนใจนะถ้าตัดสายได้ปุ๊บก็คือจบแล้วมันก็ไม่ติดต่อมาอีกหรอกแต่ถ้ามันยังติดต่อมาอีกหรือว่าเรารู้สึกว่าเรากลัวอะไรแบบเนี้ย
อ๋อ อ่า
เราก็ไม่ต้องทำอะไรก็อยู่เฉยๆไว้ก็ได้ครับเพราะว่ามันมันไม่
ค่ะ
มันไม่ได้มีส่วน
เขาเขา จริงๆเขาขอไลน์ว่า อ่าจะมีการอัดเสียงแบบว่า
อ่า
ถ้ามีการแจ้งความเราให้เราส่ง น้องมีไลน์ไหมเขาเขาก็บอกว่า แต่หนูหนูเริ่มเอะใจหนูก็เลยบอกว่าไม่ค่ะเดี๋ยวหนูไปติดต่อที่สภ.อุทุมพรพิสัยดีกว่า
อืม อืมครับ
อย่างเงี้ยถูกต้องไหมคะแต่ตรงเนี้ยเขา
ใช่ใช่ประมาณนั้น
add ไลน์หนูมา
อ่าให้ไลน์ไปก็ไม่ก็ไม่ต้องใช่เขาให้ไลน์ที่ไหนมาครับ
สภ เขาเป็นเขาตั้งชื่อไลน์ว่าสภแหลมกระบัง
ไม่มี
แหลมฉบัง
อ่านะชัวร์เลยครับอันนี้มิจฉาชีพชัวร์เลยดีนะเดี๋ยวเขาให้ถ้าเขาให้วิดีโอคอลมันก็จะเป็นแบบรูปตำรวจปลอมอ้าปากตามอะไรแบบเนี้ยมันไม่ใช่ของจริงหรอกถ้าเป็นถ้าเป็น
เออ
มันมันไม่มีไลน์คือถ้าเป็นไลน์ตำรวจก็จะเป็นไลน์ส่วนตัวมันจะไม่มีไลน์คำว่าสภนั่นสภนี่ถ้าเป็นไลน์แล้วมีคำว่าสภคือคือโรงพักไม่มีไลน์นะครับ จะไม่จะไม่มีเอ่อจะไม่มีลายสภ.อุทุมพรพิสัยแล้วก็มีแบบเป็นรูปโรงพักแล้วก็เอาลายสภ.มาคุยกับเราอะไรแบบเนี้ยอันนี้ไม่มีเลย
อืม
ตำรวจจริงเขาจะไม่ทำแบบนั้นกันอ่ะอันนี้ก็ก็คือรู้แล้วว่าเป็นมิจฉาชีพอยู่แล้วล่ะ ก็ถ้าถ้าเรารู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัยเรากดตัดสายถูกต้องแล้วแล้วก็ถ้าเกิดว่ารู้สึกไม่โอเคหรือว่าไม่ยังยังไม่ปลอดภัยอยู่ก็ให้โทรเบอร์หนึ่งเก้าหนึ่งหรือว่าไปติดต่อกับทางโรงพักอุดมพรก็ได้ครับว่าเนี่ยมีคนโทรมาแบบนี้แบบนี้อ้าง
ค่ะ
ลักษณะแบบนี้ใช่ตำรวจจริงไหมอะไรเราก็ไปสอบถามได้ครับแบบเนี้ย
อืมโอเคค่ะ
อืม ครับจะได้สบายใจเนาะ
แต่ตอนนี้เราไม่ต้องทำอะไรก็ได้ใช่ไหมคะ
ตอนนี้ก็ไม่ต้องทำอะไรครับแค่นี้ก็รู้แล้วว่ามิจฉาชีพเนี่ยไอ้ที่แบบประมาณว่าเบอร์ไลน์สภ.แหลมฉบังนู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้ก็คือหลอกแล้วครับ มันมันไม่ได้มันไม่ได้เกี่ยวละ
อ่าแต่ แต่ว่าเขาแจ้งแจ้งชื่อพนักงานที่ติดต่อมาอยู่นะคะ
มัน
อันนี้
มันแอบอ้างพวกเนี้ย
ต้องเชื่อ
ไม่ต้องเชื่อครับแอบแอบแอบอ้างแหละมันจะอ้างร้อยตำรวจโทพันตำรวจโทอะไรมันก็จะว่าได้หมดแหละไอ้พวกมิจฉาชีพอะมันอ้างหมดแหละ
แบบแรกใช่ไหมคะ
สุดท้ายถ้ามันมันจบที่ว่าถ้าเราคุยต่อแล้วมันว่าเออเดี๋ยวให้เราโอนเงินปิดบัญชีนั่นบัญชีนี้นะเพื่อแบบจะได้แบบปิดคดีอะไรเนี่ยใช่เลยเรารีบตัดสายเลยไม่ต้องไปโอนเงินให้มันอะ
อ่าตอนตอนนี้ มันคือไม่ให้ไลน์เขาไปแต่ว่าเขาเขาน่าจะเอาเบอร์ที่โทรมา ไปเมมแล้วก็ add ไลน์หนูมา
ครับก็ไม่เป็นไรเราก็อยู่เฉยๆไว้ครับมันถ้าเมื่อไหร่ที่เราเป็นคดีจริงๆเดี๋ยวเขาจะมีหมายเรียกมาที่บ้านสมมติว่าถ้าถ้าถ้าหนูโดนคดีจริงๆเนาะมีการแบบว่าโดนฟ้องจริงๆเดี๋ยวมันจะมีหมายเรียกมาที่บ้านครับถ้ามีหมายเรียกมาตอนนั้นเราก็ค่อยไปหาเจ้าที่ตำรวจตามหมายเรียกก็ได้หรือถ้ากรณีที่ได้หมายเรียกถ้ายังไม่มั่นใจว่าเป็นหมายเรียกจริงหรือหมายเรียกปลอมก็ให้เราดูว่า หมายเรียกที่มามาหาเราเนี่ยเขาเขาระบุว่าสภ.อะไร เราดูเรารู้สภ.แล้วก็ไป search ใน Google เหมือนที่พี่เตือนภัยในช่องอะครับไป search Google แล้วก็หาเบอร์จริงๆของสภ.ค่อยโทรไปถามเจ้าที่จริงๆก็ได้อะไรแบบนี้จะได้ปลอดภัย หรือว่ามีอะไรก็โทรมาปรึกษาได้ครับ
ค่ะ อ๋อค่ะขอบคุณนะคะ
ครับครับโอเคเดี๋ยวพี่ขออนุญาตบันทึกเสียงนี้ไว้เดี๋ยวจะได้เอาเป็นเป็นไปแชร์ลงคลิปเตือนภัยนะครับจะได้จะได้เตือนภัยพี่น้องประชาชนด้วย
ค่ะ ได้ค่ะพี่
โอเคครับโชคดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับจะเห็นได้ว่าพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ทำงานเป็นขั้นตอนและที่สำคัญครับพวกนี้มีข้อมูลส่วนตัวของเราพวกนี้ทำงานเป็นขบวนการครับมีการโอนสายให้คุยกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งเป็นไลน์ปลอมนะครับเน้นย้ำนะครับว่าทางโรงพักไม่มีนโยบายที่จะให้พี่น้องประชาชนมา add ไลน์เพื่อทำการสนทนาไลน์สภ.นะครับเป็นไลน์ที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจทำขึ้นเพื่อ มีไว้สำหรับติดต่อสื่อสารนะครับพูดคุยสนทนาในการทำงานระหว่างบุคลากรภายในหน่วยงานเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าพี่น้องประชาชนพบเจอในลักษณะแบบนี้ให้เรา add ไลน์สภ.ต่างๆนะครับอันนั้นคือไลน์ปลอมไลน์มิจฉาชีพเคสนี้โชคดีนะครับตัดสายทันแล้วก็ไม่ได้เสียเงินให้กับพวกมิจฉาชีพครับยังไงก็ฝากพี่น้องประชาชนนะครับหมั่นหาข้อมูลหมั่นดูข่าวแล้วก็ดูช่องเกี่ยวกับการเตือนภัยบ่อยๆนะครับจะได้เป็นเกราะป้องกันตัวเอง จะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อของพวกมิจฉาชีพนะครับด้วยความห่วงใยจาก เอฟ ซี เพื่อนตำรวจครับสวัสดีครับ